สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Story หนึ่งสี่เจ็ด ครับ วันนี้อยู่กับผมครับ ต้นศักดิ์ปักไปซี่ครับ อภิชาติรวีวัฒน์นะครับ เป็นเรื่องราวดีๆของนักสนุกเกอร์อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ผลงานก็เรียกว่าน่าจับตามอง โดยเฉพาะรูปร่างความสูงใหญ่ของเขานะฮะ โอ้โห และเขามีดีกรีเป็นถึงอดีต รองแชมป์ประเทศไทยด้วยในปี หกสี่ เขาคนนั้นคือเจ้าจงรักบุญรอดหรือว่าไผ่สากล แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับอาจารย์ต่ายพิจิตรชูชาติไตรรัตนบัณฑิตครับ ขอเชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อ่าก็จริงๆอ่าความสูงใหญ่ไม่เกี่ยวนะ
น่า ไม่เกี่ยวครับ
อ่า
กีฬาสนุกเกอร์นี่จะตัวเล็กตัวสูงก็สู้กันในสักราชไป
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับก็
นะฮะ วันนี้เรามีแม่เซเลบดีๆอีกหนึ่งคน น่าจับตามองผลงานเขานะ
เป็นนักกีฬาที่ผมว่าน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วบ้างในขณะนี้
ครับผมอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาต้อนรับเขาเลยครับน้องไผ่สากลครับหรือว่า
สวัสดีครับน้องไผ่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นอกจากไผ่สากลแล้วอีกหนึ่งฉายาเขานะ คือไผ่เจ็ดแปดเก้า
ครับ
อีกหนึ่งค่ายใหญ่ค่ายดังของวงการสนุกเกอร์ไทยเลย วันนี้เขามีเรื่องราวดีๆ อยากให้ทุกเรามา แคะแกะเกาครับ ตั้งแต่วัยเด็กวัยเยาว์จนถึงวัยผู้ใหญ่ตนวันนี้อ่ะเป็นอย่างไรอาจารย์ต่ายเชิญเลยครับ
ครับก่อนที่จะมาถามเรื่องเอ่อ คำห้อยท้ายเนาะหรือว่าทางค่ายเช่นไม่ว่าจะเป็นไผ่สากลหรือว่าไผ่เจ็ดแปดเก้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตอนเนี้ยอ่าไผ่เนี่ยเป็น
อืม ครับ
คนที่ไหนโดยกำเนิดนะครับ
เอ่อผมเกิดที่จังหวัดกระบี่ครับ
จังหวัดกระบี่
อ
คนกระบี่ใช่
เป็นคนภาคเหนือ
ืม <laughs> เหนือ
ภาคภาคใต้ครับภาค
เหนือสุราษฎร์
เบตงเหนือเบตง
เออ
อ่า
เนาะก็ก็เรียนที่นั่นเลยเกิดที่นั่นคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนที่นั่นเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
กระบี่ใช่ไหมกระบี่โอ้กระบี่
ใช่ครับกระบี่
ใกล้ภูเก็ต
สวยเนาะ
นะโซนนั้น
กระบี่เป็นเกาะพีพีอะไรประมาณนั้นฮะ
ใช่ อืม
ก็ก็เรียนอยู่ที่นู่นเลยไหมประถมมัธยมนะฮะ
ใช่ครับเรียนอยู่ที่นู่นใช่ครับ
อืม
อ่าแล้วแล้วแล้วเล่นครั้งแรกอายุเท่าไหร่
เล่นครั้งแรกตอนอายุ สิบสิบขวบครับแต่ว่า
อืม
เล่นตอนแรกๆก็ยังไม่ได้จริงจังมากครับ
ไม่จริงจังเล่นโต๊ะใหญ่เลยไม่รู้โต๊ะ
อืม
ไม่โต๊ะสิบฟุตโต๊ะสิบฟุ
สิบฟุต อ่าส่วนใหญ่
อืม
ตใช่ครับ
จะเป็นสิบฟุตแถวบ้าน
แถวบ้านใช่ไหมละแวกบ้าน
ไม่พ่อเปิดโต๊ะสนุกด้วย
อ๋
อ๋อ
แล้วก็
อ
ร้านอาหารด้วยครับ
อ่า
เนี่ยนักกีฬาส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบนะฮะ
รอบ
บังคับเป็นบังคับเล่นใช่ใช่เนาะตรงนั้น
บริเวณอ่า บังคับโดยอัตโนมัติ ครับ
นั่นอาจจะไม่ต้องถามนะว่าใครเป็นโค้ชคนแรก
ฮะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับคุณพ่อ
ใช่
คุณพ่อนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญคุณพ่ออ่า
อ่าคุณพ่อชื่ออะไรฮะคุณพ่อชื่ออะไร
ชื่อชื่อวิเชียรบุญรอดครับ
โอ้ย
นี่ชื่อคุณคุณ
นะ เป็นกรรมการนะคนนี้นะ
นะเป็นผู้ตัดสินผู้ตัดสิน
อ่าเป็นผู้ตัดสิน
ครับ ก็ เนาะก็ ด้วยว่าบ้านมีโต๊ะมีกี่ตัวตอนนั้น
ตอนนั้นมีประมาณสามตัวได้ครับ
สามตัวเนาะเนาะต่างจังหวัดถือว่าเยอะนะ
ใช่ใช่
อืม
สามตัวเนาะก็ก็บังคับเล่นเนาะเลิกจากโรงเรียนมาก็ต้องจับคิวแล้ว ช่วยพ่อตั้งลูกบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อ่าพ่อก็สอนโต๊ะโต๊ะโต๊ะแต้ไปก็ว่านไปแล้วตอนนั้นแทงประมาณไหน
ใช่ใช่ ก็แทงยังไม่ค่อยโดนลูกเลยครับ
ไม่ค่อยโดนลูกอ๋อ
ใช่ใช่
อืม
แสดงว่ายังเพิ่งหัดนะฮะตรงนั้นเนาะอ๋อพอสิบขวบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีเล่นปะทะกับผู้ใหญ่บ้างไหม อ่า
ไม่ไม่ค่อยเลยเพราะว่าแต่ไม่ค่อยได้ไม่ชอบสนุกด้วยครับแต่ก่อน
อ๋อจริงๆชอบอะไรเดิมที
แต่ใช่ แต่ก่อน ก่อนที่มาเล่นสนุกผมก็ซ้อมฟุตบอลด้วยอะไรด้วยครับ
อ๋อ ตำแหน่งอะไรครับตอนนั้นถ้าเล่นฟุตบอลเนี่ยน่าจะผู้รักษาประตูไหมหรือไง
<laughs> ไม่ไม่ครับไม่
ศูนย์หน้าทุกตำแหน่ง
ประมาณนี้ใช่ใช่เล่น
อืมเล่นทุกตำแหน่งแต่ไม่ดีทักตำแหน่ง
คือ พี่ต้นพี่ต้น
ฮะ
ตอนนั้นเขายังไม่ใหญ่ขนาดนี้
ยังเลือกไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
ร่างกายยังไม่ใหญ่ขนาดนี้อ่า
ตัวเล็กนะตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นคิดว่าตัวเองเนี่ยจะสูงใหญ่ขนาดนี้ไหมหรือว่าตอนเด็กๆเนี่ยคิดไหม
ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้แต่ว่าพ่อก็สูง
อืม
พ่อตัวใหญ่
สูงอยู่แล้วใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่าพ่อสูงอยู่แล้วมีเขาโครงมา
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
ครับพอสิบขวบ แล้วตอนนั้นที่มาแข่งกรุงเทพที่เริ่มเริ่มแข่งขันนะตอนอายุเท่าไหร่
เริ่มแข่งขันก่อนมาอยู่กรุงเทพผมแข่งครั้งแรกคือกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่สุพรรณบุรี
อ
อ๋อเป็นืตุติดติดตัวจังหวัด
ม
ใช่ครับตัวมาใช่ครับ
ประมาณนั้น อ่ากีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อ่ะตอนนั้นกีฬานักเรียนสนุกเกอร์เนี่ยมันมียังไป
ผมยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าผมแข่งครั้งแรกคือกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อ๋อเยาวชนแห่งชาติซึ่งถือว่าเป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทยแต่ถ้าเป็นกีฬานักเรียนนักศึกษาเนี่ยเป็นของกรมพละ
ครับ กรมพละใช่แสดงว่าตอนนั้นยังยังไม่มียังไม่มีนะถ้าบีก็ต้องได้เล่นอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมาคู่ๆกัน
อ่าเขาจะแยกกัน ยังไม่มียังไม่มี ใช่ ใช่ตอนนั้นก็แสดงว่าอายุสิบสี่สิบห้าที่ได้มาเล่นผลงานเป็นไงที่แข่งสุพรรณบุรีตอนนั้นกีฬาเยาวชน
นะฮะ
ก็ผลงานก็ไม่ไม่ได้เหรียญเลยไม่ได้อะไรใช่ครับครั้งแรก
ไม่ได้เหรียญแต่ว่าก็ชนะในรอบแรกๆมา
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วมาแพ้ในรอบน็อกเอาท์
ใช่ครับ
อ่าจนกระทั่งหลังจากนั้นยังไงต่อ
ก็มีผู้ผู้ใหญ่
อืม
ทาบทามให้ให้มาขึ้นมาแข่งเยาวชนแชมป์ประเทศไทยที่กรุงเทืพครับ
อ มอืม
ใช่ครับ
ก็รายการหลักของเยาวชนนะฮะทุกคนต้องอาต้องผ่านสนามนี้
รายการหลัก ปีละครั้ง ครับ
ก็เรียกว่ารายการแจ้งเกิด อ่าเนาะแล้วเป็นไงผลการแข่งขันครับ
อืม
ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดผ่านรอบรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็ไปแพ้รอบน็อกเอาท์
อืม ก็ถือว่าเยี่ยมตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ก็ประมาณสิบสี่สิบห้านี่แหละครับ
อ่าก็สิบห้าก็
ยังสิบกว่าอยู่เลยครับ
ประมาณมสาม
ไม่ใช่เรื่อง อ่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าแชมป์เมื่อก่อนส่วนใหญ่ก็อายุประมาณยี่สิบสิบเก้าฮะก็เด็กโตหมดครับตรงนั้น
มสาม อืม ใช่ครับ อ่าฮะ รุ่นที่ไปแข่งตอนนั้นที่เจอมีใครบ้างพี่ๆที่เจอตอนนั้น
ก็มีพวก พี่จอยสีคิ้วพวก
อืม
พุทธพวกเด็กศูนย์นี่ครับ
โอ
พวกพวกพี่น็อตสระบุรีอะไรยังแข่งอยู่ครับใช่ใช่
้ อ่า ก็เจอแบบรุ่นรุ่นที่เขาเรียกว่าเก่งกว่าเรา
ใช่ใช่
ถูกไหมตอนนั้นเราแทงเด็กๆที่มาแข่งครั้งแรกๆเนี่ย เบรกเยอะไหมได้ประมาณสัก
ก็
สามสี่สิบไหม
ก็ไม่เยอะมากก็พอมีบ้างครับ
อืมแสดงว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนสอนเลยแรกๆเลย
ใช่ครับ สอนใช่ครับ
แล้วตอนนั้นก็คือมีความมุ่งมุ่งมั่นยังเริ่มเริ่มจะเอ้ยชอบสนุกยังที่บอกว่าตอนแรกชอบฟุตบอลแต่ว่าจริงๆไม่ได้ชอบสนุก
ก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับก็แม่ก็ไม่ได้ส่งเสริมด้วยตอนนั้นใช่ใช่ใช่
โอ้เหรอ โอ้โห มีไหมพ่อกับแม่มี
ก็มีบ้างครับเพราะว่าพ่ออยากให้เล่นแต่ว่าแม่ไม่อยากให้เล่นอยากให้เรียนใช่
อ่า ไม่อยากให้เล่นอืมแต่สุดท้ายเราเป็นคนเลือก
ใช่ครับ
อืม เป็นยังไง
ก็ หลังจากนั้นแล้วใช่ไหมพอพอเยาวชนเนี่ยมาแข่ง จำได้ว่าไผ่เนี่ยได้รับการคัดเลือก ให้เข้าไปสู่ อะคาเดมี่นะศูนย์ฝึกของสมาคมกีฬา
ใช่ครับ
อืม
บิลเลียดใช่ไหมที่ราชมังคลา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยอ่าเราเราผ่านการคัดเลือกหรือว่าเข้ามา เราเราแข่งเยาวชนทีมชาติเอ่อเยาวชนที่ไทยกี่ครั้งกี่ปี
ที่
ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวเลยครับแล้วก็
อ๋อครั้งเดียวนะ
อืม
กลับไปอยู่บ้านที่กระบี่
อ
มาที่กระบี่
ใช่ครับ
ืม
ตอนนั้นก็เรียนเรียนอยู่ใช่ไหมเรียนไหม
เรียนอยู่ครับเรียนอยู่
มอะไรจบมอะไรมา
ผมก่อนจะขึ้นกรุงเทพผมจบมสามครับ
มสามใช่ไหมไม่ใช่มสองครึ่งมหนึ่งปลายปลายไม่ใช่เพราะบางคนมีนะอาจารย์จบมสองครึ่งมหนึ่งปลายปลายเ
ใช่ใช่ ไม่มสามเลยครับมสาม
ครับ
พราะออกกลางคันไงมาเล่นสนุกเลย
ใช่ก็ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นนโยบายของสมาคมนะโดย
ครับอาจารย์
ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกก็คือฮานิฟฮัสซัน ก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นเลยพี่ต่ายเราเราต้องกระจาย
อืม ครับ
เนาะเราจะไปเน้นอ่า ทักษะอย่างเดียวไม่ได้ถ้าเน้นทักษะนะเชื่อเถอะ
อืม ครับ
จะจะได้เด็กแต่เขตปริมณฑลนะกรุงเทพนนทบุรีสมุทรสงครามอ่า
อ๋ออ่า นนท์ปทุม อืม
ผมชอบนะชอบชอบชอบ
แนวคิด
แนวคิดนี้ของฮานิฟนะเพราะว่ามันกระจายไปทั่วประเทศนะ
อืม ครับ
อย่างนี้ถ้าถ้าถามว่าถ้าเอาทักษะเนี่ยของไผ่ไม่ผ่าน
แสดงว่า อืม ครับ
อย่างน้อยต้องเข้ารอบแปด
อ่า
หรืออายุตอนน้อยๆสิบสองอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าภาคใต้แล้วไม่มีใช่ไหม
รอบรอง อืมอืม
ไม่มีไม่มี
อ่า
ไม่มีใคร
ไม่มีนักกีฬาเลย
ไม่มีนักสนุกใต้เลยใช่ไห
อ่า
ไม่มีเลยครับ
มอื
ภาคเหนือก็
เยาวชนไม่มี
ม
ไม่มี
เลยครับ
ครับ
อีสานนี่ยิ่งบอดเลย
อ่าใช่
ละลีเยอะ
อืมจันเพียบ
จันทบุรีเนี่ยเป็นจันทบุรีนี่แล้วอะคาเดมี่ไปแล้วเมื่อก่อนนะฮะ
อ่าเป็นเต้ยเลยนะ
คือเก่งเยอะมาก
ครับ
ยังมีเก่งอีกครับผมจำแน่น้องเนทอีกคนหนึ่งที่รุ่นเดียวกับอ่า
อืม อืม
กับใครนะ เพื่อนเขาอะฮะที่เข้าศูนย์นะครับ
นี่
อืม
พวกรุ่นมิโยอะไรพวกนี้
อ่
อ่าโย
รุ่นมิโย
าโยจัน
โยจันตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการต้องเลือกคนใดคนหนึ่งนะฮะเพราะเขา
โย
นะ
พอกัน เนทก็ซวยไปเพราะว่ามันโควต้าจันมันเยอะสามสี่คนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโดนคำปัญหาแต่ถามว่าเด็กมีฝีมือหมด
อืม มันแน่นไป ครับ อืม
นั่นแหละผมชอบนโยบายตรงนี้ว่าเฮ้ยเป็นการกระจายหาเด็กทั่วประเทศเป็นภาคไป
ตามภาค ครับ แสดงว่าน้องเจ้าไผ่นี้เป็นหนึ่งในนั้นถูกไหมที่เข้ามา พอเข้ามาแล้วโอ้โหเป็นไงการใช้ชีวิตที่อยู่ กับ ศูนย์ฝึกหรือว่าในกรุงเทพเป็นไงบ้าง
ก็ มาแรกๆก็ยังไม่ชินครับเพราะว่า
อืม
ห่างจากบ้านไกล
อ่าคิดถึงไหมคิดถึงบ้านไหม
คนเดียวใช่ คิดถึงครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขากลับบ้านกันแต่ผมไม่กลับ
อืม อ่า
ใช่ครับ
เออเนาะ
ก็เพลินช่วงนั้นผมผมเป็นโค้ชพอดี
ใช่ครับอาจารย์
นั่งเงานั่งคือเด็กอะเด็กน้อยเด็กน้อยเลยอะเออก็เขาน้องเข้ามาจากต่างจังหวัดเนาะ
<laughs> ไม่รู้จะไปไหนเออไม่รู้จะไปไหน เออ ใช่ใช่
หุ่นก็แย่แล้วเป็นเด็กๆด้วย
ครับ
ก็รุ่นรุ่นเดียวกับพุทธมั้งใกล้ๆกันใช่ไหมฮะใกล้ๆกัน
อืมได้ไล่กันนะครับ
นะฮะแล้วก่อนพุทธเขาตัวใหญ่ไง
ก็ ครับนี่ยังยังตัวน้อยอยู่
เอาเมื่อก่อนพุทธเข้าก่อนปีหนึ่งมั้งหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืม
พุทธพุทธพุทธอยู่ศูนย์ก่อนแล้วครับ
อ่าพุทธ
อ๋อ
พอเสร็จอะไรว่าเฮ้ยแม่งมีรุ่นเดียวกูเลยไว้ยอ่ากูมีคนไอ้นี่ละ
อืม อ่า เขาเรียกว่ามีสังคมและมีสังคม
เมื่อก่อนมัน มันเด็กสุดมันก็โดนแย่โดนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม เหรอ ตอนสมัยนั้นที่อยู่เนี่ยมีพี่คนไหนชอบแกล้งเรามากที่สุดตอนสมัยอยู่หอด้วยกันอะ ศูนย์ฝึกอะเช่น
ก็ พวกพี่น็อตพวกพี่ท็อปจันอะไรพวกนี้แหละครับชอบแกล้ง
อ่าเขาแกล้งยังไงเขาแกล้งยังไงไหนบอก เทคนิคเล็กๆหน่อยเขาเช่นยังไงใช้ไปซื้อของหรือว่า
ก็ ชอบ ชอบแย่อะไรอย่างเนี้ยอะไรวะ
อ่า
ไอ้คนใต้ไงครับชอบชอบแหย่ใช่ใช่ใช่
อ่าชอบพูดแบบเลียนแบบเรา
ใช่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 
อ่า
แล้วก็เรื่องการซื้อของไม่ใช่เรื่องแปลก
อ่าต้องเป็นน้องต้อง
เด็กสุดต้อง
นะต้องบริการ
นะฮะต้องเป็นม้าใช้
ใช่
ใช่ใช่
เด็กสุดเข้ามาก่อนไฟนครนายกก็พุทธโดนประจำ
ใช่ไหม
<laughs> พุทธไปดิไปดิ
เออ อ่านะฮะ
<laughs> คือประมาณนั้นนะ
พอมาอยู่แล้วมันได้รับซึมซับวิทยายุทธอะไรบ้างในวงการสนุกเกอร์บอกหน่อย
ก็ได้ ได้เรียนรู้อะไรเยอะเยอะมากเลยเพราะว่าตอนขึ้นมาอยู่ก็มีอาจารย์ต่ายกับ
อืม
อาจารย์อิดสอนอยู่ครับใช่
ตอนนั้นจันอิดใช่ไหม
อ่า
ใช่อาจารย์อิดกับอาจารย์ต่ายใช่
เพราะโค้ชมีอ่ามีหลายคน
โค้ชอยู่ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก่อนโควิดนะช่วงนั้น
ครับใช่ ใช่ครับ
อ่า
ใช่
ได้เรียนรู้ลึกกว่าที่เราซ้อมเองไหม
เยอะเยอะมาก
ตอนที่พ่อสอนเนี่ยพ่อสอนยังไงกระดูกงูตั้งธรรมดาหรือไง
ก็สอนก็แทงปกตินี่ครับก็สอน
อืม
basic ปกติพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้รู้เรื่องจุดขาวเยอะมากใช่ใช่
อืม อ่าขาวนี่มั่วตัวเหลงไปแทงออกแรงไว้ก่อน
ใช่ใช่ แทงลงอย่างเดียวใช่ครับ
เน้นลงขาวไปไหนไปกันบุฟเฟ่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า แล้วไงต่อ
คือเมื่อก่อนไผ่เท่าที่คือส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนาะเด็กเด็กจากต่างจังหวัดเนาะว่าเขา
อืม
เขาไม่ผ่านเผ่านการฝึกมาที่ที่แบบ
เข้าใจครับ
เหมือนเป็นตำราฝึกอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนงั้น
ครับผม
ผมก็เป็นหน้าที่ขัดเกลา
อืม
แต่ถามว่าเด็กทุกคนที่เข้ามาค่อนข้างมีฝีมืออยู่แล้ว
ครับ
เขาเรียกว่าอ่า เหมือนนายแบบนางแบบอ่ะเออหน้าตาดีอยู่แล้ว
มีพื้นฐาน อ่ามามามาปลุกปั้นหน่อย
มา มาฝึกเดิน
ครับ
มาเดินไงให้มันสวยอ่าอะไรอย่างนั้น
อืมบางบางคนเนี่ยเด็กอาจจะมีวงมีแววแต่ว่าเราแค่มาทำให้เขามีแสงขึ้นมา
ใช่เช่นเช่นอ่าคุณบัตรข้อแรกเลย
อืม ครับ
เด็กที่เข้ามาส่วนใหญ่มีความแม่นยำในตัวเองอยู่แล้ว
อ่า
แม่นมากแม่นน้อยแต่เพียงแต่ว่าเราก็มาปรับเรื่องเรื่องขาวเรื่องพื้นเช่นยืนยังไงเฮ้ยคิดเปลี่ยนได้ไหมถ้าหัดเล่นมาไม่นาน
ครับ อืม ครับ
เราก็ปรับเลยเพราะอายุยังน้อย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณ
โดนปรับไหมอาจารย์ต่ายปรับไหม
โดนครับ
โดนใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมแล้วเรายอมรับไหมที่อาจารย์ต่ายปรับ
ก็ยอมรับ
ยอมเนาะ
ใช่
บางคนอาจารย์ดีอยู่แล้วมาอยู่แล้วโดนปรับซะเละเลยมีใช่ไหมอาจารย์มีนะก็ธรรมดาธรรมดา
<laughs> คือ ส่วนใหญ่แทบทุกคนมีที่ที่ผมไม่ได้ไม่ได้แตะเลยนะ
อ่าฮะ
น่าจะมีไม่เกินสองคนมั้ง
กิ๊กพิษณุโลก
อ่ากิ๊ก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 ใช่แต่กิ๊กเขาเขาเขาไม่ได้อยู่ศูนย์กิ๊กเป็นทีมชาติ
หนึ่งในนั้นไหมอาจารย์ อ่าอ๋อคนละแบบ
อ่าเขาเก่งแล้วคนที่ที่ตั้งแต่เด็กนะฮะตั้งแต่อายุสิบสิบสี่มั้งสิบสามไฟนครนายก
อ่าไม่ปรับ
เห็นไฟไหมข้อมือเขาจะงอ
อ่าถูกเขาจะดึงนี้ดึง
โอ้โหก็ส่งครับเหมือนกิ๊กอะฮะเขาแม่นมากงั้น
อ่า
ถ้าเราปรับเขาเนี่ยเขาอาจจะสูญเสียลูกแม่นอะไรก็ได้
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ตรงนั้น
ใช่ไหมฮะแจ็คเชียงใหม่ปรับไหมอาจารย์สมัยนั้น
แจ็คปรับครับ
ใช้เมียงเนี่ยนะ
ครับแจ็คปรับฮะ
ปรับเลยอืม
แจ็คเป็นคนที่ติดตาตึงใจก็คือผมว่าเขาส่งคิวสวยที่สุดแล้วในประเทศ
อืม นะในประเทศไทยผมว่าเด็กคนนี้ผมเห็นมานานนะสวยมากสวยมากออกคิว
ส่งคิวสวยมาก ใช่ ใช่
smooth อ่ะมาไผ่ต่อหลังจากอยู่ปุ๊บได้ฝึกซ้อมมาเป็นไง
ใช่
เอ่อผลงานมันดีขึ้นทันตาเห็นเลยไหมครับ
ก็ปีแรกๆก็ยังไม่ไม่ดีขึ้นมากเท่าไหร่ครับ
อืม
มาช่วง ปีสองปีสุดท้ายก็เริ่มดีขึ้นใช่ครับ
อืมดีขึ้นยังไงไหนพูดให้เห็นภาพหน่อยดีขึ้นยังไง
ก็ มีแข่งบ้างก็มีเข้ารอบบ้าง
อืม
เข้าไปรอบบ้างแล้วก็เยาวชนก็ผลงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็แข่งใช่ครับ
ก็
อืม
ก็ก็อยากอยากให้ให้ไผ่ลองลองเล่าให้ฟังได้ว่า เออมันมีขั้นตอนการซ้อมยังไงบ้างเออในศูนย์ฝึกสมัยนั้น
อืม
เออก็ การซ้อมก็ เราต้องตื่นตื่นเช้าตามตามกฎ
อ่าแน่นอนอ่ะกี่โมงครับตื่นมาประมาณกี่โมง
ศูนย์อยู่แล้วใช่ครับใช่ ตื่นประมาณ เข้าเข้าซ้อมไม่ไม่เกินสิบเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งอ่ะต้องมาปัดโต๊ะทำนู่นทำนี่
ใช่ แปดแปดแปดโมงแปดโมงครึ่งเราต้องถึงแล้ว
อ่า
ใช่
หลังจากนั้นยังไงต่อ
ก็ปัดโต๊ะรีดโต๊ะอะไรอย่างเนี้ยนะ
เล่าเลย อืม
แล้วก็เช็ดลูกก่อนซ้อมทุกวัน
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วต่อจากนั้น
แล้วก็ มาออก คิวต้องมีการวอร์มร่างกายก่อนใช่ครับ
อืมเป็นไง
ลูกแทงลูกยาวบ้างอะไรบ้างใช่
อืมซ้อมเดียวก่อน
ก่อน ซ้อมเดี่ยวแล้วก็ค่อยมามาซ้อม
อืม
pattern ที่อาจารย์โค้ชให้อะ
อืมนะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งซ้อมกี่ชั่วโมงตอนนั้นที่แบบฟิตฟิตเลยตอนนั้นที่ต้อง
ตอนอยู่ศูนย์นี่ซ้อมเยอะมากต้องอย่างน้อยต้องมีเจ็ดแปดชั่วโมงต่อวัน
อยากเก่งอ่ะ โอ้มีโอทีต่อด้วยไหมมี
ก็มีมีครับมี
มีใช่ไหมอาจารย์ต่ายคือมีโอทีให้เด็กด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
มีก็คือเราต้องผมเคยคุยกับเอ่อผอศูนย์นะฮานิฟฮัสซันฮานิฟนะฮะเขาก็ใจดีก็ว่าแต่มีข้อแม้เมื่อก่อนเนี่ยมันมีสองสองห้องเนาะ
อ่า ครับ
ใช่ครับใช่สอง
อ่า
ห้องละสองตัวเองไม่ใช่
ห้อง
อ่า
สามตัว
ห้องเราสองตัวใช่ไม่
ใช่ไม่ใช่ทุกวันนี้สามตัว
อ่าแต่มีข้อแม้ว่าถ้าคุณจะโอทีเนี่ยเปิดได้ห้องเดียวคุณต้องอย่างต่ำต้องมีสี่คนนะ
เหมือนทุกวันนี้ใช่
ถ้าต่ำกว่าสี่เราไม่เปิดให้
อืม มันจะได้คุ้ม
มันไม่คุ้มค่าไฟ
คุ้มค่าไฟครับ
ใช่วิธีก็คือหนึ่งพอสี่โมงเย็นเสร็จคุณหยุดกันไปก่อนเลย
อืม
คุณไปกินข้าวอาบน้ำเตะบอลแล้วคุณมาซ้อมได้สองสามชั่วโมง
อืม อืม
อ่าแล้วก็ทางเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจไงก็เอากุญแจห้องเนี่ยเอามาให้นักกีฬาเลย
ครับ อ่าให้ล็อกเลยดูแลให้ดี
อ่าตอนนี้พี่นุกยังอยู่ไหมพี่นุกจันทร์
อืม
ยังเป็นผู้คุมอยู่ป่ะ
เป็นพี่เลี้ยงอยู่ไหมพี่นุกอ่ะ
น่าจะอยู่
เขาอยู่ยาวนะ
ตอนตอนผมอยู่พี่นุกจันทร์น่าจะไม่อยู่ผมผมผมอยู่ตอนนั้นมีพี่เช็คกับพี่แมนนครปฐม
ไม่อยู่แล้วเนาะ ไม่อยู่แล้ว อื
อ๋อเช็ค
ม
ใช่
กับพี่แมนแล้วก็เอ่ออิด
ใช่
อิดสิตายอยู่พี่อิดถูกไหม
จานอิดอยู่ครับใช่
อืมอืม
อยู่ครับโอเค
ครับ
มีหลังจากนั้นพอเริ่มซ้อมดีขึ้นอะไรตอนนั้นมีแอบไปปะทะข้างนอกอะไรไหม มีไหม
ยังครับยังไม่ค่อยมีใช่ยังยังยัง
ยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่องโอ้
ยังไม่ค่อย
ยังละอ่อนอยู่อาจารย์ยังละอ่อนอยู่ยังเก็บอาวุธอยู่ในใน
ใช่
ยังไม่ได้
อยู่ในถ้ำ
ไป
เนี่ย
รู้จักแต่หน้ารามหรือเปล่า
เหรอโอ้โหนะ
<laughs> หลังสนามกีฬา
เห็นไหมอาจารย์เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ใช่ใช่
จากไม่มีสังคมจากอยู่ตัวต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม
ครับ ครับ
ตอนนี้จะเริ่มออกไปปะทะแล้วแน่แต่เสียดายเวลาหมดจริงๆอาจารย์นะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับใน อี พี ต่อไปครับสำหรับเจ้าไผ่เจ็ดแปดเก้าหรือไผ่สากลจงรักบุญรอด อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ